จริงๆแล้วใช้เบอร์พันเบอร์พันอาจจะไม่จบก็ได้นะก็ต้องใช้เบอร์1,500เนียนเนียนสุดแล้ว
กับผมช่างวีบบางวันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมี ทริคดีๆ จะมีอะไรมาแชร์ ขัดไฟหน้าแบบมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวก็มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู ติดตามชมให้จบคลิปนะครับ
เออนั่งดูตรงนี้นั่งดูด้วยกันนี่
เนี่ย
กัน
พอ
มี
มันเสียนะมันจะเหลืองอย่างเงี้ย
มีทั้งแมวแม่ลูกอ่อนมีทั้งแมวดื้อแมวสาว
เราต้องขัดไอ้เหลืองๆนี่มันทิ้ง ให้มันใส
รอบแรกใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร
เบอร์320ขัดไอ้เหลืองๆทิ้ง มันหางให้มันใส พอมันใสแล้วเราก็พ่นเคลือบตัวจริง แล้วนะ
ราคาปกติ500 บาทเนาะปากก๊อตเนาะ
ปกติรับอยู่700
700
แต่ช่วงนี้มันคนมันไม่ค่อยมาทำงานก็ไม่ค่อยมีตังค์กันมันก็ต้องลด เศรษฐกิจไม่ดีก็ช่วย
อยู่ที่ขนาดตาไฟรถเนาะ แล้วขนาด ความยาก แต่อันนี้จะเป็นการขัดเคลือบแล้ว อยู่มาตรฐานเหมือนตาไฟใหม่ ถ้าใช้น้ำยาอย่างอื่นขัดก็จะอยู่ได้เดือนหนึ่ง2 เดือนใช่ไหม
นี่มาของแท้
อันนี้คือของแท้คือเหมือนตาไฟใหม่เลยเคลือบเหมือนตาไฟใหม่
เป็นปีหมดแล้ว
ซึ่งในระยองก็หายาก
เหตุผลก็คือเราขัดผิวที่เสีย
ก็
ผิวที่เสียคือผิวเหลืองๆเนี่ยขัดทิ้ง
ถ้าสนใจก็
พอเราขัด ผิวที่เสีย
เข้ามาหาปาก๊อตได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ไว้ ใต้คลิป นี่ก็ต้องใช้ความชำนาญนะ คนทั่วไปก็ทำไม่ได้ เครื่องมือก็ต้อง ซื้อแพงนะเครื่องมือ
ก็ได้นะ ก็สอนไปหลายคนแล้วก็ทำได้
ก็ทำได้
รีบก็เอาไปทำก็ได้นะ
อยู่ <laughs> แต่ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องมือ <laughs> อันนี้เราก็เอามาแบ่งปันให้เป็นแนวทาง เพราะส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขี่รถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าพังขึ้นมาเราก็เปลี่ยนอย่างเดียว <laughs> 400-500
ไฟตัวนี้แพง
แพง
3 ประตู
2,000 กว่าบาท
อุ้ยไม่ได้หรอก
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำนะ
ขายเป็นคู่อีกต่างหาก
ของก๊อฟก็ประมาณ2,000 กว่าบาท
มันเป็นลูกเลย
ส่วนมากรถนี้เขาใช้แค่ในเมืองไง บ้านนอกเขาไม่ใช้กัน
เดียวกับของเต้ไปไหน
ใช่เจนพัฒนาสอง เกียร์เล็ก
เมื่อก่อนชอบมากเลยนะ
อันนี้เครื่อง1,800หรือ2,000เนี่ย
2,000
เครื่อง2,000
2,000 ตัวแรกๆเลยดิทั้งนั้น
อันนี้ขัดเบอร์ จากข้างเดียวที่สุดแล้วเราต้องไล่ขัดละเอียด เบอร์600
แต่ถ้ามีคนรู้จักก็แนะนำมาได้ราคาไม่แพงกันเอง
ลบความคมลบ ความเป็นเส้นของรอยขัด
อันนี้เบอร์600
600
อันแรกเท่าไหร่
แรก320
320เปลี่ยนมาเป็น600จนถึงเบอร์พันใช่ไหม
ต่อไปก็เบอร์1,000
อันนี้จบเบอร์600แล้วก็ เบอร์พัน เดี๋ยว ตัดไปที่เบอร์พันทีเดียว
เบอร์1,000หมดรุ่น1,500เลย
จะใช้เวลาขัดนานหน่อย
ใช้เวลาขัดนานเหนื่อยหน่อย
จริงๆแล้วก็ใช้เบอร์พัน เบอร์พันอาจจะไม่จบก็ได้ใช่ไหม ก็ต้องใช้เบอร์1,500เนียนเนียนสุดแล้ว เดี๋ยวขัดเสร็จก็ล้างแล้วก็ ใช้อุปกรณ์อะไรเป่าต่อเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
พอเราลูบเบอร์1,500แล้วเรา ต้องเบาๆมือนะกดแรงไม่ได้ ต้องให้มันเนียนๆเบาๆ
หลังจากเราใช้กาไล่ความร้อนแล้วเราต้องเคลือบอีกไหม
ไม่เคลือบ เพราะมันมีตัวเคลือบในตัวมันแล้ว
อ๋อมันเป็นน้ำยาเคลือบใช่ไหม
เป็นเคลือบแก้ว
อืม นี่หลังจากขัด เบอร์ 1,500 ไปแล้ว ก็จะมองนิดนึง ก็จะมาไล่ เอาน้ำยาเคลือบ มันก็จะใสขึ้นมาทีละนิด ใช้ลมเป่าก่อนใช่ไหม ใช้ลมร้อนเป่าก่อน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิป อยู่เนินกระปอกบ้านฉางระยอง
ร้อนครับ
อันนี้เราไม่บอกน้ำยาเลยเนาะ หรือบอกไหม ว่าใช้น้ำยาอะไร
น้ำยาสติน
ไม่อัน เมื่อกี้เขาโทรมาบอกว่าวันพุธใครว่าง
เออแล้วไง
คือไปขนของช่วยหน่อยเขาจ้างรถมาจากภาคเหนือ
นะ
แล้วทีนี้เขาอยู่เชียงรายเขาบอกว่าให้ไปขนของช่วย
อืม อืม
จ้างคนละ500ไปไหม
เอา
ยกตู้ยกอะไรเนี่ย
วันอะไรวันอะไร
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธวันที่29
วันพุธวันพุธกูเข้าเช้า
ไอหาใครเอา กระดาษมาบังให้หน่อยลมแรงมันเป่าละอองสติน
คือ
อันนี้ใช้ไอความร้อนใช่ไหมปากก็
ขนาดใช่
เออ ไอสติน
ใช้ไอความร้อนผสมกับน้ำยาใช่ไหม
อืม
ใส่อยู่
เอางั้นเรา เห็นแล้วการทำงาน ใช้น้ำยา
มึงก็หาลูกค้ามาให้ตะก๊อตหน่อยแก
เดี๋ยว ท็อปออร์แกนิก
เขาออร์แกนิกนั่นแหละแต่ใครจะมาซื้อผักวะนะ ว่าจะขายต้นละ20มันจะมีคนซื้อหรือเปล่า ที่วันแพงแพงไหมต้นละ20
เขาก็ขายในตลาดนั่นแหละต้นละ20 บาท ผักอะไรมั่ง
ผักสลัดผมสั่งมามันจะเป็นผักตอนนี้ผมเพาะนี่คือผักอะไรนะกินโอ๊ต
ไม่หมดเหรอ ยา
ไฟไม่เข้า
เมื่อกี้เบอร์ อะไรปากก็
320
ทำมายี่อันนี้เบอร์600
600
ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ปากก็อยู่บ้านตลอดมั้งช่วงนี้
อยู่ตลอด
เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้แล้วก็ไลน์ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลย
ตรงนี้กำลัง
ครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ